ขอกลับสบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนเด้อจ้าสบายดีท่านผู้ชมทั้งหลายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านจ้าบ่ว่าอยู่ไทยหรือว่าอยู่ลาวหรือว่าต่างประเทศวันนี้กับพ่อกับสองแม่ตาคือเก่าเด้อจ้า ยามซอยแม่ตากะอาเข้าป่าสิไปหาหน่อไม้พี่น้องแบกเสียมอยู่จ้า สิไปหาหน่อไม้ไหลมาแกงสู่ทีมงานเฮากินเด้อจ้า ตอนเพลจ้าไปนำกันเด้อพี่น้องจ้าหาหน่อไม้ไหลหาหน่อไม้ไหลแซ่บๆแกงแซ่บๆเด้อจ้าตอนเพลจักสิได้บ่ได้ไปรอลุ้นรอดูรอชมนำกันเด้อจ้า พ่อๆกับซ่องแม่ตาเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องจ้า ยามเช้าๆไปนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า เข้าป่าหาหน่อไม้พี่น้องเข้าป่าหาหน่อไม้หาหน่อไม้หากแต่ว่าเห็นหยังเอาเบิดพี่น้องเอ้ยถ้าเห็นเห็ดก็เอาเห็ดหาเห็นหน่อไม้ก็เอาหน่อไม้เห็นทุกอย่างแนวกินที่เป็นกินต้องเอาพี่น้องเมื่อกินเพลจ้า น้องจ้า แม่ต้าย่างเข้ามากระโดนเลยจ้าเห็ดละปวก เห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวกปาดตัวพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกกำลังออกเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดมีเวลาเนาะ อันดำนาแล้วกับไปหาเด้อพี่น้องเห็ดปวกเห็ดปวกแม่ต้าบ่ย่านไผลื่นขอแต่ได้กินพี่น้องเอ้ย กินนำกันดีที่สุดพี่น้อง บางคนสิว่าโอ๊ยบ่บอกหมู่ดอกย่านหมู่ไปหาบ่แมน ไปหาเลยพี่น้องเห็ดปวกกำลังออกดอกบักไงบักไงงามๆเลยพี่น้อง ปุลูปิลีเลย ไปหาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากแกงเห็ดปวกแซ่บๆก็ดี แม่ตาสีเสาะบอกบัดสุขูสุคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ให้ไปหาเห็ดปวกออกแล้วเด้อจ้า แม่ตามากระโดนเลยจ้ากำลังว่าสิไปหาหน่อไม้ไรมากะเจอเห็ดปวกพี่น้องเอ้ยกำลังพ่นปูรูเลยเก็บก็เด้อพี่น้องเก็บก็เด้อ พี่น้องจ๋า มาเจอเห็ดปวกไก่น้อยป๊าดโต โพดโพพี่น้องขาวหุ่งอยู่ ผู้ หลายกะหลายลีหรอ เห็ดปวกไก่น้อยผู้ ป๊าดโตพี่น้องผู้ ข้างน่ะก็มีเบิดผู้ขาวหุ่งอยู่ โอ้ย หลายโพดหลายโพดพี่น้องเอ้ย คือโดนเห็ดปวกไก่น้อยวะคือบ่เจอเห็ดปวกใหญ่เลยวะ หลอกไปนำกันเด้อพี่น้องเห็นเห็ดปวกไก่น้อยแหละตอนนี้ จักหน่อยคือสิเจอเห็ดปวกใหญ่ พี่น้องจ๋า มาเจอเห็ดปวกอีกแล้วจ้า กำลังฮุบหูพี่น้อง ไป มามามา ทางงัดไปก่อนพี่น้องงัดไปก่อน จุ่มกับมีจุ่มกับมี จุ่มกับบักงามๆเลยพี่น้อง หาหน่อไม้มาเจอเห็ดพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดปวก มันมันพี่น้องมันมัน รอไปนับกันพี่น้อง อาหารก็เห็นประมาณสิบดอกพี่น้องเอ้ย นั่นเนี่ยก็เห็นประมาณเจ็ดแปดดอก ยังบ่ฮู้ว่ามันสิลามไปทางใดพี่น้องจ้า เราดูนำกันเลยจ้า เห็ดปวกเห็ดปวกจ้ามาเก็บนำกันเลยพี่น้องเด้อ น้องจ้าหล่อไปก็เห็นเลยจ้า จุ่มจูบูเลยพี่น้อง เนี่ย นี่ปาดตัวพี่น้องเอ้ย ผู้ ลาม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  มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดปวกเด้อเก็บเห็ดปวกเด้อ ตอนนี้เป็นตางัดก่อนพี่น้องงัดก่อนงัดก่อน งัดก่อนงัดก่อนพี่น้อง อืม ตัวนี้ไปก่อน สี่ดอกพี่น้องอ่า อ่าโผล่ขึ้นเลยพี่น้อง ตัวนี้ต่อ อ้าว มาคนเดียวพี่น้องมาคนเดียว ทีมงานคนขยันเขาก็ดำนา แม่ต้าก็ได้ลุยผู้เดียวพี่น้องมาพอดีมาเจอเห็ดปวก ฮ่าตัว พี่น้องเอ้ยจุ่มจุ่มจุ่ม กำลังจุ่มงามงาม เก็บเห็ดปวกเด้อพี่น้องเก็บเห็ดปวกเด้อ โอ้ จุ่มงามงามพี่น้องไปได้รอไปนำกันเลยจ้า น้องจ๋าเจอแล้วจ้า ความคิดก็ว่าสิมาหาหน่อไม้ไล่แต่ บ่เห็นหน่อไม้ไล่ก็เอาหน่อไม้ไผ่พี่น้องพ่นปูรูเลยจ้าปลาลุงจ๋าหน่อบักใหญ่เลยจ้า เมื่อแกงเพนพี่น้องจ๋าแกงใส่กระเพดปวกปลาสองหน่อพี่น้อง หน่อในกอเดียว สองหน่อแล้วจ้า ซับก็เด้ออ้ายสามพี่น้องสามสามเงินอยู่ในพุ่น สามหน่อพี่น้องจ๋าเนี่ยแม่ตาซับก็เด้อจ้า เพราะว่ามาคนเดียวพี่น้อง คันมาหลายคนบัด น้องเม็ดบัด สีเครือกดำหน้าพี่น้องเอ้ย ตากเลยมาคนเดียวเลย อืม หอดไปเลยพี่น้องจ๋า อืม บักใหญ่เลยจ้า รอเด้อ รอดูพี่น้องแม่ตาจะเอาออกมาให้ดู พี่น้องจ๋าเจออีกแล้วจ้า นอหนึ่งอีกแล้วพี่น้องก็ใหม่ มาก่อนนี่ก็เจอไปอีกหนอหนึ่งหนอข้าวนั่งขาวพี่น้อง ปาดตัว แกงแซ่บแน่นอนพี่น้องแกงแซ่บแน่นอน ซับก็เด้อพี่น้องซับก็เด้อ น้องจ๋า มาเจอเห็ดแดงพี่น้อง เห็ดแดงนะหมาก เห็ดก่อเห็ดแดงให้แหละพี่น้อง สองดอกพี่น้องเฮียงกัน งามงาม เก็บไปก่อนพี่น้องจ๋าใส่แกงหน่อไม้ นี่ทงยางแม่ตา แม่ตาถือทงยางมานำ ก็ใส่เห็ดปวก ใส่เห็ดแดง ใส่ถุงยางไปแล้วพี่น้องจ๋า ถือถุงยางมาพี่น้องญาติหน่อไม้เต้งแตก ถ่ายเห็นเฮ็ดก็ต้องเก็บใส่ถุงยางเลยจ้า ต่อไปนำกันนะจ้าพี่น้องจ๋า น้องจ๋า เห็ดแดงจ้า เก็บเห็ดแดงเมื่อใส่แกงหน่อไม้ ผักขาแยงใส่แซ่บดีนัวดี น้องจ๋า แกงหน่อไม้ใส่ผักขะแยงอ่อน ฮะ ไม่เราหาเห็ดพี่น้องจ๋า เราไปนำกันนะจ้า
ปะลุงแม่ตามาฮอดเฮือนแล้วบัดนี้
อ่าสบายดีอีกรอบสบายดีพี่น้องทุกคนทุกคนนะจ้า
น้องมีดเป็นตะกล้องให้ปะลุงเอ้ย
แม่นแม่ต้ามาแต่หาหน่อไม้
แม่นเพิ่นไปหาหน่อไม้
ร้านเจอเห็ดปวกพี่น้อง
เพิ่นว่าไปหาหน่อไม้สิบนาทีเพิ่นว่าก็มาดอกเพิ่นว่า
อ่า ไปแล้วก็เลาะหาเห็ดปวกเลยเห็ดปวกเห็ดแดง
สิบนาทีแต่ว่าสิบนาทีบ่เป็นจริงปะลุงเอ้ย
มาพี่น้องเอ้ยก็ว่าสิบนาทีแล้วไปผัด
สิบนาทีบ่มีจริง
รอเห็นเห็ดปวกไปรอหาเห็ดปวกหาบ่ได้ลายเห็ดปวกอ่ะ
แม่ตาได้เฮ็ดปวกแม่ตาบ่
เอาเบิดตรงไหนนี่เห็ดหยังก็เอาเบิด
อืม ทั้งเฮ็ดปวกเฮ็ดกอเฮ็ดแดงปะลุงเอ้ย
แม่นเอาเบิด
แซ่บๆแกงใส่หน่อไม้ว่าซั่น
แม่ตาสิแกงใส่หน่อไม้สู่พี่น้องกินเพลน
สู่ทีมงานเท่านำ
แม่นทีมงานทานำมาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อ
ดีใจแฮงปะลุงเอ้ยที่แล้วหน้าไปทงหนึ่ง
แม่นพากันแล้วไปแล้วทงหนึ่ง
แล้วไปทงหนึ่งไปเลย
แม่น
ดีใจแฮง
มากินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อแกงหน่อไม้แซ่บๆสวดๆเด้อ
หลังจากขึ้นแต่ดำนากับพากันไป ทีมงานเขาขยันกับไปหาลีน้ำไปเลย
งานก็ขยันไปหาอาบน้ำหัวเย็นๆ
หาอาบน้ำหัวเย็นๆขึ้นแต่ดำน้ำเมื่อยๆร้อนๆ
แม่
ไปจวดเลย
แม่ต้ากับ บ่ได้ขึ้นครับแม่ต้ากับไปหาหน่อไม้ต่อ
แม่ตากับไปหาหน่อไม้
แม่อันนี้หน่อไม้ไหล เอาในกอตัวเองปลูกไว้
ปลา
แต่ว่าไปหาหน่อไม้ไผ่อยู่ห้วยบ่พ่อแกงก็เลยมากเอาหน่อไม้ไหลตัวเอง
หน่อไม้ไล่ตัวเองไปเลยอยู่ในสวนนี่
แม่ แม่ในสวนนานาน่ะ
สวนนี่นะเดี๋ยวไปดู
นั่นหาก็ออก
ปลาตะ
หาก็ออก
สามอันไปลงไป
บ่แม่นซ้ำได้นี่นะสองแม่ได้นี่
ป้ากระจายปวกมันจะใช้นี่
โอ้สี่อัน
แม่หาก็ออก
ปลา ตะ
ก็ไปหาบ่พ่อแกงก็เลยมาซับเอาในกอตัวเอง
คันปล่อย
เบิ่งสภาพมือน้องขีดเด้อ
คันสิปล่อยให้มันใหญ่ก็ต่อไปก็คือสิบ่ใหญ่ดอกไป
ไป
เบิ่ง
ลูกเอ้ย
ลงไหม
สภาพมือน้องขีด
สภาพมือน้องขีดเป็นไรสั้นว่าซั่นเราเฮ็ดบ่นิ่งน้องคิดว่า
ภาพเมื่อน้องเทศสั่น
ลมพัดดอกมันมือสั่นลมพัดไปเลย
น้องเทศสั่น
น้องคิดสั่น
คือแต่แต่ได้พี่น้อง
อ่ะ
แหน่แต่สั่นมือเองดอกน้องคิดน่ะไปเลย
บริษัทเอาเลย บริษัทมือเอาเองไหนเอามันก็ออก
นะซั่นน้องคิดลืมมีแต่ลืมน้องคิดน่ะ
หาเธอได้ฉันเลย
สวัสดีน้องคิด
สบาย
สวัสดีปะลุง
อืม
อ้าว
สวัสดีปะลุง
เนมตาเนมไปทางใดตาน่ะ
ทางขวานี่บ่
<laughs> เอาจากน้องคิดไปเลยเว้ย
เออเธอทางขวาบ่ให้ปวด
แม่ นึกว่าสิกะซะสิสะดอกป๊าดพี่น้องโผล่เข้าไปในป่าจิ้งหน่อยก็เห็นเลย
ป้าเถอะ
โอ้ยนึกว่าสิกะซะอยู่
แม่ตาว่านึกสิกักซ่าคันกักซ่าแล้วโทรหาน้องมิดด่วนเลย
ว้า แม่นเตรียมอยู่ ว่าสิขั้นกะซะเลยสิต้องหาน้องเมดไปอันไปเก็บซอย
หาวางได้แม่ตา
ฮะ
หาวางได้
ได้ในป่าจิ้งหน่อยนี่ประมาณห้าหกดอก
สบายดีปะลุง
น้องมิวเพิ่นก็สิมาซอย
แล้วก็เข้าไปนะบ่อนนั้น
อุ้ย
จักหน่อไม้เพิ่นว่า
เข้าไปนะบ่อนนั้น
แกงหน่อไม้ไปเลยเว้ย
อันดอนต้นข้อ
อันเลยนี่นะ
เห็ดปวกป้าตัวมันติดกันไปเลย
ดอนต้นข้อหน้าอันบ่บี้อีกก็ได้อีกห้าหกดอกโอ้ยว่าเป็นยังเป็นหมู่เป็นฝูง
บ่ละหน่อยโอ้ยอีกสองสามมื้อเราจะไปเลาะอีกคันนั้นน่ะ
แม่น
เดี๋ยวน้องมิตรจะพาไปลุยปลาเห็ดไปเลย
ดูเห็ดบวกค่ะ ดูเห็ดบวกค่ะ
ดูเห็ดปวกค่ะ
อันนี้พอดีสิได้แกงใส่แต่หน่อไม้เดี๋ยวละ
เห็ดปวกค่ะ
อ้าว บริ
เห็ดปวกที่แม่ตาหา
ลักษณะ
เจ้าได้จังเนาะ
มา น้องคิดคือบลาง
มากับเบื่อเลย
น้องขีดหาได้มาไหน
มากับเบื่อเลย
น้องขีดหาอันอันนะไว้ หาอันมีดมาขูดตีน ขูดตีนเฮ็ด แกงใส่กันกับหน่อไม้เลยพี่น้องจ้า
แกใส่กับหน่อไม้เลยปะลุงคุณตาปะ
แม่น มันบ่หลาย
จดจวดปะลุงเอ้ย
แซ่บๆว่าสันแซ่บๆน้ำกันเด้อ่
แซ บอืม
ไอ้ตัวกำลังเริ่มออกแล้ว
นี่ ยายยายเฒ่าเพิ่นก็มาซอยเพิ่นก็
เสียที่แต่อันสิบ่มีเวลาไปหาเด้อพี่น้องหัวดำนายังบ่ได้แล้ว
ถ้าได้ไลฟ์แต่เอาไปให้เขาแม่นะแม่บอก
แม่นนอกจากกัน วันผักปะลุงเนาะ
แม่น
นอกจากวันผัก
ถ้าได้ไลฟ์
วันผักก็จำบ่ได้ผักปะลุงเอ้ย
เอาไปฝากเขาแม่นะ
ถอนกะ ลกกะ
มันผักบ่ได้ผักได้ผักทอนกะอันนี้
อืม
แม่น
พี่น้องจ้าหมู่บ้านเมืองผลแล้วป้าไปแล้ว
หมู่บ้านเมืองเพิ่นแล้วเบิดแล้วน้ำมินฮักก็แล้วทงหนึ่ง
แม่น ยังจะส่งน้องเนี่ย
มาตะ ยังสองทงโพดโพ ยังหน้าน้องมิวนำหน้าน้องมิวก็ฮักกระดำได้เครื่องหนึ่งเครื่องทง จะว่าหน้าน้องมิดบ่จักตัว ดำมื้อนี้นะยันหน้าน้องมิดอยู่ปะลูกเอ้ย
น้องจ้าน้องเมย์ก็อยากได้ไปส่งหนึ่ง
น้องคิดก็อยากได้จะถุงหนึ่ง
ดำ ดำแล้วก็เป็นหน้าของน้องมิดปะลูกเอ้ยตอนตอนมาทันดำนี่บ่หน้าน้องมิด
แม่นย่านอันย่านทีมงานมอบเสื้อให้ด้านผู้เดียว
อย่าทีมงานให้ดำผู้เดียว ผมน้องขมวนไปเลยน้องมิดก็ว่านี่น้องมิดก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วไปเลย ให้ซุเพิ่นปอกหน่อไม้ก่อน
แม่
แกงบัดนี้กินข้าวเที่ยง
ลาแล้วพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมอย่าพลาดกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตายเด้อปะลุง
ส่อง ส่องบอตาในเด้อปลาลูกกับส่องน้องมิดน้ำพี่น้องจ้า
ฝากติดตามช่องน้องมิดน้ำปะลุงเอ้ย
แล้วก็ส่องแม่ตาน้ำเด้อจ้า
ช่องเมตตาน้ำช่องบอตาน้ำ
สามส่องพี่น้อง
แล้วก็
สบายดี
ไปกันไปน้ำพี่น้อง
ช่องน้องขีดล่วงหน้า
สามช่องปะลุงเอ้ย
อ้าวส่องน้องขีดล่วงหน้าว่าสัน
ช่องน้องคิดฉันน้องคิดนี่
มาได้ตั้งน้องขีดผากไว้ล่อถาก่อนว่าสันสบายดีพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อจ้า
สบายดีไปแล้ว